ครับพี่น้องอสสอสมนะครับวันนี้หมอชาติมีเรื่องที่น่าภาคภูมิใจเรื่องหนึ่งนะครับมาคุยกับพี่น้องอสสอสมนะครับ หมอชาตินี่นะครับดูแลอสมอยู่หกสิบแปดคนนะครับหกสิบแปดคนก็มีคุณภาพล้วนๆเลยนะครับ คราวนี้ว่า เรื่องที่ภาคภูมิใจก็คือปีนี้นะครับปีนี้ หมอชาติได้ ขอโควต้าเพื่อขึ้นทะเบียนอสม บัญชีสองหรือว่าอสมจิตอาสานะครับ และอสมใหม่นะครับขึ้นทะเบียนใหม่ ได้ถึงเจ็ดคนเลยนะครับได้ถึงเจ็ดคนจากหกสิบแปดนะฮะบวกอีกเจ็ดนะครับก็เป็นเจ็ดสิบห้าคนนะครับ เจ็ดคนนี่นะครับ ได้ค่าป่วยการเดือนละ สองพัน บาทเลยนะครับก็เป็นสิ่งที่หมอชาติได้ภาคภูมิใจแล้วก็ จะได้ต้อนรับนะครับสมาชิกใหม่นะครับที่ เข้ามาทำงานนะครับเพื่อพี่น้องประชาชนของเราแล้วก็เป็นสมาชิกในชมรมอสมตำบลสนวนของเรานะครับเพื่อ ให้ทีมมีความเข้ม แข็งแกร่งนะครับเข้มแข็งมากยิ่งขึ้นนะครับได้ดูแลประชาชนได้ดียิ่งขึ้นนั่นเองนะครับ สิ่งที่จะทำต่อไปก็คือหมอชาติ จะต้องทำหนังสือไปที่ธนาคารธกสนะครับ เพื่อที่จะทำบัตรอสมนะครับทำบัตรอสมทำเรียกว่าทำบัตรสมาร์ทการ์ดนะครับให้กับพี่น้องอสมใหม่ทั้งเจ็ดคนเจ็ดท่านนี้นะครับ ดังนั้นนะฮะทั้งเจ็ดท่าน นะครับขึ้นทะเบียนเป็นที่เรียบร้อยแล้วได้ค่าป่วยการเดือนแรกเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับนะฮะก็ยินดีด้วยนะครับทั้งเจ็ดท่านนะครับ แล้วก็ ทุกๆเดือน เราจะมีการอบรมให้ความรู้แล้วก็ฝึกปฏิบัติด้วยนะครับดังนั้นก็ขอให้พี่น้องอสมใหม่นะครับอสมบัญชีสองที่เป็นบัญชีหนึ่งที่ได้รับค่าป่วยการนะครับตั้งใจทำงานนะครับแล้วก็ส่งรายงานอสมหนึ่งและก็ช่วยเหลืองานด้านสาธารณสุขอย่างเต็มที่ และเป็นจิตอาสาดูแลพี่น้องประชาชนในคุ้มละแวกบ้านที่เรารับผิดชอบด้วยนะครับเท่านี้นะครับท่านก็จะ เป็นอสมเป็นคนดีที่มีคุณภาพนะครับค่อยๆพัฒนาไปเรื่อยๆนะครับหมอชาติก็ขอเป็นกำลังใจนะครับให้กำลังใจกับพี่น้องอสมทุกคนทุกท่านเลยนะครับโชคดีมีความสุขกันทุกท่านนะครับสวัสดีครับ